มาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะสิมาเว้าถึงทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นะคะก่อนสิเว้าจากับ FC แฟนคลับก็ต้องขอสวัสดีนะสำหรับ FC แฟนคลับสู่ผู้สู่คนสกอตนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นหยังคือสิมาเว้าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับทางด้านพ่อกานต์ชัยนะคะคันเว้าถึงเรื่องพ่อกานต์ชัยก็ต้องมี เรื่องของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำนะคะสำหรับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เพิ่นได้มีการออกมาชี้แจงแล้วค่ะพี่น้องสำหรับประเด็นมาลัยพลังเงียบนะคะ FC แฟนคลับคันห้าได้พากันติดตามท่านนั้นพ่อกานต์ชัยก็สิรู้นะคะว่าเพิ่นมักสิแบบ เฮ็ดมาลัยพลังเงียบนะครับของ FC พลังเงียบวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบ่ว่าสิเป็นช่วงเปิดฤดูกาลช่วงปิดฤดูกาลจังซี่นะคะสำหรับพ่อกานต์ชัยก็เอิ้นว่าเป็น คนสิว่าจังได๋ล่ะนะคะก็ได้มีการให้ FC แฟนคลับพากันร่วมโอนมาลัยนะคะก็คือเป็น F ของ FC พลังเงียบวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะโอนมาให้ในฝั่งของท่านนั้นพ่อกานต์ชัยพ่อกานต์ชัยเพิ่นก็สิมีการเฮ็ดมาลัยนะคะแล้วก็เอาไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่ากันว่าได้แต่ละเทียนี่บ่แม่นน้อยๆบาทค่ะพี่น้องบางครั้งก็เป็นล้านนะคะบางครั้งก็หลายแสนด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะก็ ในบัญชีเดียวก็คือของทางนั้นพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ค่ะพี่น้องนะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเป็นประเด็นจนได้ค่ะพี่น้องสำหรับเรื่องมาลัยนะคะ FC พลังเงียบนี่ละเป็นอย่างคือบอกว่าแบบนั้นล่าสุดสำหรับท่านนั้นพ่อกานต์ชัยเพิ่นได้มีการออกมา ชี้แจงนะคะออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะคะว่าสรุปนะคะคืออีหยังจังใดเศร้าเฮ็ดมาลัยพลังเงียบละบ่นะคะเป็นหยังคือห่างหายบางคนจนบอกว่าพ่อกานต์ชัยไม่รักลูกสาวแล้วนะคะไม่ทำมาลัยพลังเงียบให้ลูกสาวจังสี่แหมบางคนก็บอกว่าแบบนี้นะคะแล้ว เหตุผลของพ่อกานต์ชัยคืออีหยังสิเปิดคลิปนะคะให้พี่น้องได้ฟังไปพร้อมๆกันนี่แหละนะคะแล้วเฮาจังมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังเฮาจังมาเว้ากันที่หลังวันเถาะหลังจากฟังคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็นี่ล่ะฟังไปพร้อมๆกัน
ไม่สร้างภาพด้วยครับ ผลงานการทำความดีเป็นที่ประจักษ์ครับ ใครจะว่าไงก็แล้วแต่นะครับ เด็กดัก ทำไมพ่อการไม่ทำมาอะไรให้ลูกสาวไม่รักลูกสาวแล้วเหรออันนั้นเป็นความคิดของพวกที่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับจริงๆแล้วผมกับลูกสาวก็ยังเหมือนเดิมยังหักยังคือเก่านะครับผม แต่มันเปิด ให้โอนเยอะๆแล้วก็เข้ามาเยอะๆไม่ได้นะครับ ผมคุยกันแล้วนะครับว่า เราไม่เปิดเรา จะเปิดเป็นช่วงเปิดวงช่วงปิดวงผมไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าตอนนี้อันบัญชีผมมีปัญหานะครับ บัญชีมันเงินเข้าเยอะสรรพากรเพิ่นอันบัญชีนี่นะเข้าใจบ่
ครับ
พี่น้องเข้าใจบ่เพราะอันนี้คุยกับแม่หน่อยแล้วแม่หน่อยว่าอย่าพึ่ง ใครจะโอนแบบว่าเยอะๆนี่โอนให้เข้าบัญชีแม่หน่อยเลยเพราะแม่หน่อยแกเสียภาษีแล้วเรียบร้อยแต่ของผมนี่น่ากลัวมากนะครับ อันนี้คือเว้าตามความจริงนะ ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้อะไรนะครับนี่ ก็คุยกับแม่หน่อยฮะว่ามันภาษีมันจะเล่นงานเอานะครับ
มาย้อนหลังพร้อมเนี่ย
ใช่ใช่เสียทีหนึ่ง2-3 แสนโอ้ยก็ไม่ไหวนะครับ ก็เลยว่า ปิดวงมาลัยพลังเงียบพัก แต่เปิดวงอาจจะเปิดนะครับผม มันเยอะนะครับ มันเยอะ มันเข้าทีละล้าน2 ล้านมันเยอะ ผมเลยพักก่อน เพราะว่าปิดวงเสร็จ ผมจะไปเปิดบัญชีใหม่ แล้วก็จะเริ่มบัญชีใหม่ พี่น้องรับทราบเด้อเดี๋ยวจะว่านู่นนี่นั่น เดี๋ยวทำไมพ่อกานต์ชัยไม่รักลูกสาวแล้วเหรอพ่อกานต์ชัยทำไม ไม่ ทำอะไรให้ลูกสาวพลังเงียบพี่น้องเข้าใจกันตามนี้นะครับ ผมคุยกับแม่หน่อยแล้วนะครับแม่หน่อยว่าหยุดก่อน แม่หน่อยกลัวมันมีปัญหา พอมันเสีย2-3 แสนแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนเสียนะครับ ก็เลย กลายเป็นว่าเปิดวง เปิดฤดูกาลเราค่อยจะทำอะไรนะครับ ผม ชัดเจนนะครับ เรื่องมาลัยพลังเงียบ เรื่อง มาลัยเรื่องอะไร แต่ว่าโอนนิดหน่อยเนี่ยได้นะครับ โอนนิดๆหน่อยๆได้ ผมตอนนี้ แม่หน่อยว่าหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งรับโอน เพราะมันจะมีปัญหาตามมา เพราะมัน โอ้มันเป็นล้านเลยอ่ะมันเป็นล้านภาษีเข้ามาเลยนะครับ บางคนก็เอาไปตีข่าวว่า เอ๊ะพ่อการสงสัยไม่รักลูกสาวแล้วเนาะไม่ทำมาลงมาลัยอู้อยากให้มือละ10 ล้านพุ่นละครับพี่น้อง อยากให้อีนางได้มือละ10 ล้านพุ่นละ แต่มันต้องก็ต้องเข้าใจเจ้าของบัญชีด้วยนะครับ เจ้าของบัญชีมันจะลำบาก เพราะตอนนี้สรรพากรมันเล่นงานทุกคนเลยที่มันมีเงินเข้าเยอะๆพี่น้องเข้าใจกันตามนี้เนาะพี่น้องนะครับ เรื่องมาลัยพลังเงียบ เดี๋ยวเปิดวง ผมจะไปเปิดบัญชีใหม่ เงิน YouTube ของผมก็เข้าบัญชีเดียวกัน มันก็เลยกลัวมันเข้ามาเยอะๆมันเข้ามาหลายแบบนี้ มันกลายเป็นว่า โอ้ มันจะมองได้หลายมุม ถามว่ายังอยากให้ลูกสาวได้มาลัยเยอะอยากได้ อยากให้ เพราะว่าเห็นลูกสาวได้มาลัยผมก็มีความสุขเลยถึงผมไม่ได้อะไร ผมก็มีความสุขนะได้ทำให้ยีหลา ใครอยากโอนมาลัยให้ลูกสาวน่ะ ทีละหมื่น20,000โอนเข้าแม่หน่อยเลยนะครับ 3113487935 311348แมนบอกว่า 3113487935แมน กรุงไทย มูลดีเท่าอุดม
นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ถือว่าชัดเจนแล้วนะคะสำหรับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงอย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะก็คือจังหวะนี้ละนะคะแต่มี FC แฟนคลับค่ะพี่น้องพากันคอมเมนต์ไปหลายนะคะว่าเป็นหยังช่วงนี้คือบ่ค่อยเห็นทางด้านพ่อกานต์ชัยเพิ่นเปิดรับนะคะมาลัย FC พลังเงียบเนาะพี่น้องเนาะ คือเป็นสีเงียบๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นี่เอิ้นว่าก็ใกล้แล้วล่ะ ใกล้ที่สิปิดฤดูกาลเข้ามาทุกที แต่ว่าปกติแล้วนี่เฮาก็สิเห็นพ่อกานต์ชัยเพิ่นแบบออกมาเปิดรับมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เฮ็ดไปให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อปิดฤดูกาล ในมื้อเปิดฤดูกาลจั่งซี้ เฮาก็เห็นมาตลอดวันเถาะนะคะ แต่ว่าเป็นหยังช่วงนี้คือบ่เห็นวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตามที่ได้เปิดคลิปให้ FC แฟนคลับได้ฟังกันนั่นล่ะนะคะ ในเรื่องของการจ่ายภาษี การเสียภาษีวันเถาะนะคะ คันมีเงินเข้ามาในบัญชีหลายๆนะคะ ในเรื่องของการเสียภาษี การจ่ายภาษีนี่มันบ่แม่นแค่ 5 บาท 10 บาทค่ะพี่น้องนะคะ ก็คือสิพากันเข้าใจการที่เปิดรับมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องนะคะ พ่อกานต์ชัยตามที่เฮาได้พากันรู้ ตามที่เฮาได้พากันติดตาม เฮาก็รู้นะคะว่าได้พุ้นละ เทื่อละเป็นล้านเนาะพี่น้องเนาะ เทื่อละเป็นล้าน เทื่อละหลายๆแสนนะคะ แล้วหมู่เจ้าลองคิดเบิ่ง โอนเข้ามาบัญชีเดียวก็คือบัญชีของพ่อกานต์ชัย วิไลศิลป์ แล้วใครคือคนเสียภาษี ก็ต้องเป็นเจ้าของบัญชีนะคะ นี่ล่ะ แฮ่งมีเงินเข้ามาหลายนะคะ เรียกได้ว่าแบบสรรพากรเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิแบบเอิ้นว่าจั่งใดล่ะนะคะ สำหรับคนที่มีเงินเข้ามาในบัญชีหลายๆนะคะ ก็ต้องมีการเสียภาษี ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แล้วเป็นล้าน หมู่เจ้าคิดเบิ่งต้องเสียภาษีเท่าใดนะคะ โอ้ หนักอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะ พ่อกานต์ชัยก็เลยบอกว่า ก็เลยสิมีการช่วงนี้นี่อย่าพึ่งนะคะ ก็เลยบ่ทันได้อยากรับแบบเฮ็ดมาลัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบ่ฮักอุ๋งอิ๋ง ก็ฮักคือเก่า พ่อกานต์ชัยบอกว่าแฮ่งอยากสิให้อุ๋งอิ๋งได้มื้อละ 10 ล้านพุ้นล่ะ พ่อกานต์ชัยว่านะคะ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่ได้หยังก็ตาม แต่ว่าเพิ่นก็ดีใจที่เพิ่นได้เฮ็ดให้น้องจั่งซี้แหมนะคะ แต่ว่าเฮาก็คือสิพากันเข้าใจในตรงจุดๆนี้ ในเรื่องของการจ่ายภาษีเสียภาษีนะคะ สำหรับคนที่อยากโอนมาลัยให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นหนักๆวันเถาะก็สามารถโอนไปให้แม่หน่อยโดยตรงได้นะคะ คนที่บ่รู้บัญชีก็สามารถติดต่อผ่านแม่หน่อยได้โดยตรงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแม่หน่อยก็ได้มีการไปจ่ายภาษีเสียภาษีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดที่อยากโอนมาลัยหนักๆให้น้องก็สามารถโอนผ่านแม่หน่อยได้ แต่ว่าคันถ้าอยากโอนอันนี้นิดๆหน่อยๆนะคะ ผ่านช่องทางของพ่อกานต์ชัยจั่งซี้ พ่อกานต์ชัยก็บอกว่าก็สามารถโอนได้วันเถาะนะคะ แต่ว่านี่แหละ เพิ่นบอกว่า ผมก็สิมีการจัดการบัญชีนะคะ อีกจักหน่อยก่อน ในตอนนี้บัญชีของลาวนี่มีปัญหา ลาวว่าจั่งซี้ แล้วก็คือสิพากันเข้าใจลาวเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่แม่นว่าลาวบ่ฮักค่ะพี่น้อง ลาวก็ฮักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่านี่ล่ะ เชื่อว่าหลายคนก็คือสิพากันเข้าใจนะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็จบกันไปนะคะ ก็คือถือว่าเคลียร์ชัดนะคะ สำหรับเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ